มันก็ไป เขามันก็ซื้อขายกัน
ไกล
เรา
เจ้าเจ้าเนาะ
เราก็โดน บางทีเราไม่เลยนั่นเองให้มันจัดการเราเองแล้วเราให้น้องเรา
เอ๊ะ
ที่มันทำเราไม่ได้เพราะว่าเราทำโดยตรงโดยบริสุทธิ์ โดยตามขั้นตอนก็ไปตรวจธนาคาร อัยการบอกก็ไปดูเดี๋ยวว่าเขายื่นหรือเปล่าแล้วอยู่ดีเขาจะเอาโฉนดเยี่ยโหนดด้าวเนี่ย
เข้าไปยื่นได้ไง
เขาไปยื่นเหรอ ก็เขารู้ว่ามันโกงมานี่เขา โกงกรรมสิทธิ์ว่าอย่างนู้นนี้เป็น ครอบครองโดยปฏิปักษ์ เอาขายให้วัดสวนแก้วแล้วก็นู่นวัดสวนแก้วก็จ่ายเป็นร้อยร้อยล้าน แล้ววัดสวนแก้วจะไปฟ้องไอ้นี่ไอ้นี่ก็ติดคุก แต่เจ้าของที่ดินจะเอาของเอาคืนเอาที่ดินคืนวัดสวนแก้วก็ไม่ได้ที่ดินได้แต่ถุงก๋วยเตี๋ยว วัดสวนแก้วยังมาทีหลังเราเลย เราไปก่อนวัดสวนแก้ว ของพระพยอม มันบอกเหมือนกับเราเป๊ะ แต่เราไม่โดนอะไรหรอก ง่ายๆเราก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แต่
มันร้อนๆนะ
ที่จะโกงเขามัน สารพัดแต่เงินก็ได้ ของว่า แต่มันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็น มันไม่มี แต่เราไปตามไปทุกที่ ไปตามไปดูหมด แม่สายแม่สอดแม่ เชียงแสนเชียงของเชียงแกไปเรียนตาม เพราะเรา เคยทำค้าขายมาตั้งแต่เล็กๆเราไปมาหมด ค้าสัตว์ป่าแล้วก็เข้ามาหมดแม่สอดแม่สายอุ้มปูอุ้มผางเหี้ยอะไร ไป
ไม่เอาตัว ไม่เอา ตัวจะรอ มีแล้ว สามรอบ เพราะว่ามันข้างในเป็นหนอง มันเห็นไม่ใช่ขยะ มันว่ามันใช่ขยะ เอ๊ะ ว่ามันซุกแล้วมันต่อเข้าไป
เอออันนี้ถ้ามันเก็บแป๊บนึง
กินนะแต่ว่าเป็นเกม
อืม กินแล้ว ปลาตั้งโก
กินทุกอย่างเฮีย
อืม
นี่นะคุณ ขี้เธอเหม็นมากเลย ระหว่างรอมันเผานะฮะ ไม่ร้องแล้วเหรอเอ้ย <laughs> กลัว มาหาเสร็จแล้วว้าย โอ้ยตกใจ เธออย่าลืมไปว่าเรามีที่กั้น ไม่มีผักกาดให้อะดิ เราไม่มีผักกาดให้นายอะ เรากลัวนาย เออ นี่เรามีตัวเล่นกับนายถึงมันจะดำก็อุ้ย ดูเราจะมาตี อย่าบินนะลูกอย่าบิน มาแล้วเธอวุ่นวาย มาทำไม การเลื้อยคงเลื้อยคอ ถ้าแกออกมาได้นี่แกน่าจะกัดใช่ไหมเนี่ย อันนี้พร้อมสวบ เราต้องไล่หมาก่อน อย่ากัด จกดิดิ ดิ แล้วหนีทำไมอะแดง พอเขามาใกล้นี่ไม่กล้าเราก็ไม่กล้าเหมือนกันเราดูเดินเรายืนห่างมาก แบบ มาแล้วมา ถ้าแดงกัดนี่พี่ตีเลยนะถ้าแดงงับมานี่พี่ตีนะ ทำไมมันร้องแปลกๆอะ แดงให้ถ้าแดงงับหานี่พี่ตีนะ เพราะว่ามันมีวีรกรรมงับไปแล้วก็เลยตัวเร็วไม่ไว้ใจ อาจจะมีคำแบบ เซ็นเซอร์นิดนึงเพราะว่าพูดคำหยาบนะคะ ตกใจน้องนิดหน่อยนะฮะตัวใหญ่มากทุกคนเราจะบอกว่า มันตัวใหญ่มาก ให้ดูมุมมองเราคือแบบ มันตัวใหญ่นะครึ่งนึกครึ่งโลของเราเลยนะทุกคน เราเดินมาทางนี้มันจะตามปะถ้าเราอยู่ตรงนี้มันจะตามปะ เฮ้ยเธอตามเรามาทำไมอ่ะมาแล้ววุ่นวายมาแล้ว สู้ความต่อสู้ รองเท้าปิ่น <laughs> ได้อย่าทำเสียงคุยอย่างนั้นดิมันน่ากลัวตรงไหนอ่ะ ข้างๆแดงขบมาเนี่ยเพี้ยน เสียงแดงน่ากลัวเกินลูก อย่าไปเรียกพวกมานะถ้าเรียกพวกมานี่อ่อนแอนะแดงนะ คิดเจ้าด้วย ถ้าได้เรียกพวกมานี่เอ๊ะ มันจะมุดรูนะคะทุกคน บอได้นะบอได้ สวัสดี ถ้าเธอกัดกล้องชนิด โคตรวุ่นวายทุกคนจะบอกให้ว่ามันอยู่กันสองคนนะทุกคนจะต้องดูตัวเมื่อกี้ แอบส่องซุ่มรอซุ่ม ทุกคนเราขออนุญาตนะ อันนี้ สวยไหมนะไม่ใช่สวยดีคนในเทศในหรอ เฟี้ยวเลยแหละอุ้ยอุ้ยไม่หาใส่ตัวไม่ใส่ตัว เดี๋ยวเราจะปกป้องนาย แต่นายอย่าทำอะไรเรานะ อย่าทำอะไรเรานะ เราปกป้องนายก่อนแป๊บหนึ่ง เราขออนุญาตกล้องก็อาจจะดูไม่ได้เดี๋ยวมัน ไป ทำไมหามันตามไหมอ่ะถ้าเรามาฝั่งนี้นายจะตามเรามาไหมอ่ะ เราจะรอฝั่งที่นายอยู่ตอนแรก เมื่อเราถอยนะคะแล้วเขาจะตามมาค่ะ ขี้เหม็นมากอะ
มีน้ำ มีดิน
ไปละไปละ
มีไฟ
เดี๋ยวหมามันจะมากัดเราต้องหนีนะทุกคน
แล้วมีจิต
ไปดูกันว่ามันถึงไหนแล้ว
แค่นั้นน่ะ
มาดูมันเรากัน
เออ
ชู
ดินไม่ดีมันก็เป็นมีอารมณ์ นาเป็น ไฟไม่ดีมันก็ มันก็ไม่เผาไหม้ ลมหายใจลมไม่ดีก็ พังได้ แล้วก็มีจิตเราควบคุม มันก็เหมือนไฟฟ้านั่นแหละ
โอ้ย
หนาวมันก็เหมือนกัน บางทีบอกหมาเนี่ยไม่เคยไปเลยไม่เคยเห็นหมาไปเซเว่นไปไหน มันก็อยู่ของมันได้
ไฟไม่ค่อย ก็ประมาณนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากวันนี้แค่ หง่อเลยทำคลิปเล่นๆนะคะ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าเราอยู่บ้านสวนค่ะทุกคนเราก็จะแบบ มีทุกอย่าง นี่เดี๋ยวพาดู อุ้ยมันมะละกอหมดแล้วอะเพราะว่าเขาเด็ดไปหมดแล้ว แล้วก็จะมีต้นมะละกอเอ้ยเราจะยังไม่จบดีกว่าเราจะมาทัวร์สวนให้ดู เราอยู่บ้านสวนนะคะทุกคน ก็จะมีต้นมะละกอเดี๋ยวจะพามาดู นี่เทียบมือเราเลยค่ะทุกคนใหญ่มาก เห็นไหม ใหญ่มาก แล้วก็มี ต้นมะละกอที่ เอาลงมาก็จะประมาณนี้ ก็ยังสูงอยู่ แล้วก็มีต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนเราก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ต้นมะลิ อาจจะต้นนี้อ่ะเปล่า แต่ ยังไม่ใช่หน้ามัน เนี่ยก็มีต้นไม้อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวพาไปดูต้นกล้วยด้วย อันนี้ฝรั่งค่ะ อันนี้ต้นฝรั่ง มีลูกด้วยนะ เดี๋ยวต้องตามหาลูกให้ดู รู้จะเจอลูกให้ไหมนะ มีดอก นี่ไงลูกฝรั่ง แต่เห็นเขาเอาแบบที่มันลูกใหญ่ๆมา ไม่รู้อยู่ไหนอะ หาก่อน อันนี้มีไหม อันนี้หุ้มอะไรไว้อะ ข้างในมีนิดเดียวเอง อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย จะมีกล้วย กล้วยจิ๋วยังไม่โต ก็จะมีต้นกล้วยเต็มไปเลย เมื่อกี้เห็นเขาเด็ดออกมา แบบฝรั่งลูกใหญ่มากทำไมเราหาไม่เจอ ปู่เราก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ พี่เอามาโชว์ทุกคนเลยลูกใหญ่ๆอ่ะหาไม่เจอ โอเค อุ๊ย เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกคน ด้านหลังบ้าน อันนี้หน้าบ้านนะส่วนนู้นก็จะเป็นประตู ตรงเนี้ย ก็จะเป็นบ้าน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยอีกแล้วนะคะ เห็นต้นกล้วยไหม นี่ อาจจะมุดๆไปก่อน เฮ้ย อันนี้ก็เป็น ที่เราเหมือนกัน ก็จะมีประตูอะไรไม่รู้ เนี่ย เขาปลูกอะไรอ่ะ ปลูกฝรั่งเหรอ ฝั่งนี้ปลูกกล้วยค่ะ ฝั่งนี้ปลูกฝรั่ง ก็จะใช้ส้มแบบ เพราะว่าเราขายส้มใช่ไหม แล้วก็แบบ พวกส้มเน่าเอามาเป็นปุ๋ย แบบมันจะเป็นปุ๋ย เดี๋ยวเราขี้เกียจเดินผ่านบ้านอะ ความจริงทางดีๆก็มีแต่เราไม่เดิน อันนี้อะไรอ่ะ ทุกคนไม่รู้จัก นี่ก็มีต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วยอีกแล้ว นี่ต้นอะไร น่าจะพริกไทยนะคะ ใช่ไหม หรือใบกะเพราวะ อาจจะโหระพา มีมะเขือนะคะ มะเขือ เห็นไหม มีต้นมะเขือด้วย ก็จะเป็นมีลูกแล้วนะ ไม่มีลูก นี่ไงมะเขือสีเหลือง นี่ เรามีอันนั้นด้วยนี่ เรามีต้น แก้วมังกร อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว อันนี้ นี่พริก พริก ไม่ใช่พริกนะ พริก ต้นพริก นี่ค่ะ มันต้นแก้วมังกร โอ๊ย เนี่ยทุกคนเห็นน้ำๆนี่ไหม ในต้นแก้วมังกร แต่แก้วมังกรไม่มี โอ๊ย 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 อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอที่มีลูกเยอะกว่าตรงนู้น เนี่ย เยอะมาก ก็พริกอีกแล้ว อันนี้พริกเยอะกว่าเมื่อกี้ นู่นนะคะ เห็นไหมนี่ หมา โชว์ทำไมวะ ไม่เข้าใจ นี่อะไร อันนี้ต้นมะนาว เห็นลูกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูลูกมะนาว นี่ไงลูกมะนาว มะนาว นู่นก็จะมีมะนาวอีก2ลูก รีวิวมั่ว นี่ต้นอะไร อันนี้มะม่วงเอาเปล่า อันนี้อาจจะมะม่วง อันนี้ต้นอะไรอ่ะ นี่ต้นอะไร เนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็มะเขือเปล่าเนี่ย มะเขือพวงเล็กๆอะเนี่ย แบบไม่เห็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย มะเขือจิ๋วๆแบบนี้ เล็บดำมาก มา น้องแดง อันนี้แดงน้อยค่ะทุกคน เมื่อกี้แดงเฉยๆ เมื่อกี้แดงต้อยนี่แดงน้อยนะคะ นี่แดงน้อยนะคะ จมูกเปื้อนดินมากเลยอะ มุดดินอะไร นี่จะเป็นบ่อน้ำนะคะ ไว้ตกปลา ข้างในก็จะมีแบบพวกปลานิล พวกปลาดุกอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ แก้วมังกร แก้วมังกรเหมือนกัน อันนี้ต้นอะไร อันนี้ไม่รู้ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ พวกนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ หาเราอยู่นู่น เห็นไหม ไป ก็จบการรีวิวประมาณนี้ ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวจบคลิปกัน เอ้ย ตัวนี้เรารักตัวนี้มาก เพราะตัวนี้นิสัยดีมาก คือหน้าขึ้นมาก่อน ให้เอาหน้าขึ้นมา ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ มันแบบนี้แหละยังไง ชอบแบบนี้มาก บ๊ายบาย ปิดกล้อง ปิดกล้อง